เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็มีการยืนยันแล้วนะคะสำหรับประกันสังคมนะคะ เตรียมโอนเงินชดเชยรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ภายใน ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้อย่างแน่นอน ด้วยขณะนี้นะคะ กระทรวงการคลังได้จัดสรรโอนเงินงบประมาณโครงการ มาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือเยียวยาใดๆนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ และก็เคยยื่นขอรับกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีผู้ประกันตนในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็คือธนาคารกรุงไทยนะคะ จะเริ่มโอน ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ แล้วก็ธนาคารอื่นๆ ก็สามารถรับเงินนะคะ โอนก่อน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับคำถามหลายๆคำถามนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะว่ากลุ่มใดบ้างที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้นะคะ คนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรอบแรกไปเนี่ย จะสามารถรับเงินตรงนี้ได้ไหมนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินตรงนี้ แล้วก็ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาตามโครงการนี้นะคะ หนึ่งเลยก็คือจะต้องเป็นคนไทยนะคะ สอง เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สาม ได้รับผลกระทบจากเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะคะ สี่ จ่ายสมทบไม่ถึง หก เดือนนะคะ นับย้อนหลัง สิบห้า เดือนนะคะ ห้า ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆของรัฐนะคะ อย่างเช่น เยียวยาเกษตรกร เยียวยาเราไม่ทิ้งกันเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะทิ้งลิงก์นะคะ ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินไหมนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ การเช็คสิทธิ์ด้านล่างคลิปเม้นแรกเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คกันนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้ไหม ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะรีบมาตอบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอยินดีกับคนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ